สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็น พี่ติ๋วจะมาทำแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ เครื่องก็ง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ พริกแห้ง หอมตะไคร้ กระเทียมนิดนะคะ นี่ พี่ติ๋วจะใส่ใบมะกรูดลงไป ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมวันนี้ต้นหอมใหญ่ พี่ติ๋วจะใช้อะไรรู้ไหมวันนี้ไม่มีไม่มีส่วนอื่นของไก่มีตีนไก่ค่ะ ตีนไก่เรามาหั่นนิดนึงให้มันเปื่อยเร็วๆแล้วก็น่องไก่สองน่องนี่ค่ะ เรามา คั่วไก่ก่อนนะคะแล้วค่อยใส่พริกลงไป เอาไก่ลงไปค่ะน้ำกำลังจะเดือดนะคะอย่าเพิ่งคน วุ้นเส้นพี่ติ๋วก็เตรียมไว้แล้วค่ะพี่ติ๋วจะใส่แค่สองก้อนเพราะมันจะอืดมาดูทำง่ายๆกับพี่ติ๋วค่ะ โอเคค่ะเรามาใส่พริกลงไปที่เราเครื่องเราที่เราตำแต่รู้สึกจะเผ็ดนิดนึงวันนี้ โอ้ ตายแน่ ลืมดู ลืมดูปริมาณไก่ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำค่ะนะคะ นี่เราจะคั่วไก่เคี่ยวไก่ไปให้มันเปื่อยก่อนนะคะ แต่เราจะมาปรุงกันก่อนใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะนิดนึงนะ เพราะเราจะต้องใส่ปลาร้า ปลาร้าโอเค แล้วเราก็จะมาเติมไอ้ที่เหลือที่เราเหลือตำตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะคะพี่ติ๋วชอบค่ะหอมดี กินได้ด้วย ฉีกนิดนึง นะคะ เราก็จะมาเคี่ยวเคี่ยวไก่ก่อนนะคะรอให้ไก่มัน อ่าทุกอย่างสุกอ่ะใส่ไปหมดเลยเผ็ดก็เผ็ดตายไม่เอาเรื่องอ่ะ ใส่ใส่ไปใส่ไปค่ะ ไหนๆก็ไหนๆละเอาให้เผ็ดๆไล่หวัดไล่ไข้เนาะค่ะเนาะ เราก็จะเอาน้ำมาเติมใส่นิดนึงที่นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเสน่ห์ ปลายกวัดปลายกวัดเหรอ คนไทยเขาเรียกว่าไง นี่ค่ะ เครื่องทั้งนั้นอยู่ในนี้นะคะเราก็ค่อยๆเติมลงไปอย่าเพิ่งเยอะ อ่ะเราก็จะเคี่ยวอยู่ละ อันนี้เป็นแกงค่ะไม่ใช่อ่อมนะถ้าอ่อมน้ำมันจะน้อย อันนี้เป็นแกงค่ะนะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะแล้วมาดูกันต่อไป สุกแล้วเห็นไหม แล้วเราก็จะมาใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ วุ้นเส้นเราแช่น้ำนิดนึง เราไม่ต้องแช่ให้มันนิ่มนะ เห็นไหมคะ พี่ติ๋วไม่ได้แช่นานนะ เพราะว่าเส้นมันจะอืดนะคะ เส้นก็เขาตัดมาสั้นแล้ว พี่ติ๋วก็เลยไม่ได้ตัด นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแกงวุ้นเส้นใส่ไก่หรือใส่ปลาก็ได้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็สามารถเติมต้นหอมลงไปได้ค่ะ อันนี้เป็นต้นหอมใหญ่เนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายค่ะ มาดูค่ะ สุกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ หน้าตาน่าทานไหม นี่เลยค่ะ เห็นไหม เราต้องใส่น้ำนิดนึง เพราะว่า วุ้นเส้นถ้าน้ำน้อยมันก็จะอืดนะคะ เห็นไหม เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แกงวุ้นเส้น อร่อย อร่อยอร่อยนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำตามได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีไอเดียที่จะทำกับข้าวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากกด subscribe พี่ติ๋วจะสับไก่รอเห็นไหม บ๊ายบายค่ะ เจอกันเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ